น้ำแกงพร้อมปรุงรอยไทย ใครทำก็อร่อย
อ้าว
เอาละค่ะ
ฟุตบอลโลกเมื่อวานกลุ่มดี
นะคะ เป็นยังไงบ้างพี่วิทย์
นี่ผมบอกก่อนเลยนะฮะตอนแรกก่อนที่จะเตะฟุตบอลโลกจับฉลากมาว่าเขา group D group of death ตอนแรกคิดว่าโอ้เพราะว่าห้ำหั่นกันดุเดือดนะครับอ๋อจริงเปล่านะครับแชมป์โลกตายกันเป็นเบือเลย
ค่ะ เออ
นะครับตอนนี้ตกรอบควงคู่ไปแล้วนะครับตอนแรกอังกฤษตกรอบไปก่อน
อืม
ฮะตอนนี้อิตาลีครับเมื่อวานนี้ตกรอบตามไปแล้ว
โห
แชมป์โลก4 สมัย
แชมป์โลก4สมัยรวมกันนะก็คือไปจับมือกับสเปนแล้วก็อังกฤษที่สนามบินเรียบร้อยไปแล้วนะฮะ
ค่ะนะสรุปตอนนี้เหลือทีมอะไรบ้างที่ยังเป็น Survivor
โอ้โห survivor นี่ก็คืออุรุกวัยครับแชมป์โลก2สมัยนะครับ
ที่เป็นอดีต
เออ
แล้วก็ยังมีกลุ่มอื่นๆเช่นอาร์เจนตินาและเยอรมันนะครับแต่ว่าเมื่อวานเราลองมาดูก่อนนะครับว่าไฮไลท์ของกลุ่ม D ซึ่งเตะกัน2คู่เมื่อวานนี้นะครับคู่หนึ่งนะครับไม่มีความหมายไปแล้วก็คือคอสตาริกาเตะกับอังกฤษซึ่งเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์กันเสมอ
ค่ะ อืม
0-0 แต่คู่หนึ่งที่บอกชี้ชะตานะครับว่าอดีตแชมป์โลกรวมกัน6สมัยเด็กได้ลองดูนะครับกลุ่มนี้ท้ายที่สุดครับนี่ตารางไม่ได้ตารางกลับหัวนะครับอันนี้ตารางจริงนะฮะ
จริง
คอสตาริกาที่คนบอกว่าน่าจะเป็นบ๊วยกลายเป็นว่าชนะ2เสมอ 1 เป็นแชมป์กลุ่มนะครับซึ่งนัดต่อไปก็จะไปเจอกับกรีซนะครับซึ่งเดี๋ยวจะไล่ผลต่อไปนะฮะอุรุกวัยครับจะรอดไม่รอดแหล่นะครับท้ายที่สุดได้มา6คะแนนชนะไป
เป็นแชมป์กลุ่มเลย
อืม
2นัดหลังสุดชนะทั้งอังกฤษและอิตาลีอิตาลีเองครับนัดแรกทำได้ดีมากชนะอังกฤษไปได้แค่3แต้มเพราะว่าแพ้อีก2นัดที่เหลือส่วนอังกฤษนั้นชนะไม่ได้เลยนะครับแล้วก็มี1แต้มกลับบ้านคู่กันกับอิตาลีไปแจมกับสเปนอีกหนึ่งอดีตแชมป์โลก
ค่ะ
ครับ
หรือแชมป์โลกที่ป้องกันตำแหน่งนี้นะฮะไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ
รอบ 2อุรุกวัยก็ไปเจอกับ
ต้องเรียนนิดนะ
โคลอมเบีย
ใช่ครับอุรุกวัยเจอโคลัมเบียนะเพราะว่าไขว้ระหว่างกลุ่ม
ฮะ
C กลุ่ม D นะครับดังนั้นขอรายงานผลเล็กน้อยนะครับว่าทางด้านของกลุ่ม C ซึ่งเพิ่งเตะสรุปผลกันไปเมื่อเวลาที่2ของกลุ่มแล้วก็จะไขว้ไปเจอกับที่1และที่2 ของกลุ่ม
ครับ
D ซึ่งเราสรุปผลไปเมื่อสักครู่นี้
ใครจะไปคิดว่าทีมที่แพ้ในนัดแรก
ค่ะ
3-0 เนี่ยนะฮะเข้ารอบได้นะ
จะกลับมานะฮะ
อืม
อันนี้เป็นเกมที่ดูแล้วฟุตบอลโลกครั้งนี้นี่น่าสนใจมากนะครับรอบที่2ครับอยากจะเกริ่นสักนิดว่ากลายเป็นศึกอเมริกาใต้อยู่หลายคู่เหมือนกันนะครับเมื่อวานเราได้เห็นแล้วว่าบราซิลจะไปเจอกับชิลีและวันนี้ครับจากผลที่สรุปเรียบร้อยแล้วโคลัมเบียจะไปพบกับแชมป์อเมริกาใต้ก็คืออุรุกวัยนั่นเองนะครับ อันนี้ผมเรียนนิดนะครับก่อนที่จะไปเพลทต่อไปนะครับว่าคืนนี้คู่ไหนเตะบ้าง เรื่องของสปิริตครับของคนที่เป็นโค้ชอ่ะไหนๆก็มาแล้วนะฮะคุยสักนิดนะฮะคืนนี้มีใครบ้างครับไนจีเรียเตะอาร์เจนตินาบอสเนียกับอิหร่านอิหร่านอีกหนึ่งความภูมิใจเอเชียมีโอกาสที่จะเข้ารอบนะครับ
ต้องชนะอย่างเดียว
ต้องชนะอย่างเดียวนะครับยังไงก็ตามบอสเนียเฮอร์เซโกวีนาตกรอบไปแล้วนะครับส่วนอีกหนึ่งคู่นะครับฮอนดูรัสสวิตเซอร์แลนด์เอกวาดอร์ฝรั่งเศสด้วยนะฮะ
ครับ ฮะ
ทางด้านของโค้ชทีมชาติอิตาลีครับแพ้ปุ๊บผมใช้คำว่าความรับผิดชอบสูงมากทั้งโค้ชและนายกสมาคมฟุตบอลอิตาลีชื่ออาบาเต้นะครับโค้ชคือปรันเดลลี่ลาออกเป็นที่เรียบร้อยทันที ความรับผิดชอบนะครับต่อผลงานที่ล้มเหลวเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของประเทศที่พัฒนาแล้วด้วย
ครับ
นะครับนะก็คงได้ดูกันต่อไปนะครับท้ายที่สุดแล้วจะอย่างไรกันแน่ท้ายที่สุดอิตาลีนะครับตกรอบแรก2ครั้งติดกันไม่ใช่ครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะครับเคยมาแล้วปี 62 และ 66 ตกรอบแรก2ครั้งเลย อันนี้ก็เป็นอีกช่วงหนึ่งเพราะฉะนั้นตกรอบมาแล้วเนี่ยนับไม่ถ้วนชาชินแล้วครับแฟนบอล
ครับ
เออ
แฟนบอลอิตาลีเชียร์ต่อไป
แต่ยังเชียร์ต่อนะครับ ยังเชียร์ต่อไปแต่ตอนนี้เปลี่ยนเชียร์ทีม
เหมือนกับแฟน อังกฤษอ่ะ
ก็เชียร์กันต่อไป
เชียร์กันต่อไป
<laughs> นะครับรักแล้วต้องเหนียวแน่นนะฮะ
<laughs>
อ้าวลองมาดูทิศทางข่าวในเวลาจำกัดกันนะฮะ
ค่ะ
ครับก็วันนี้นะฮะทาง กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมครับจัดงานกสอร่วมประกาศศักดาเสื้อไทยไปบอลโลกนะฮะ
นี่
โอ้โห
มาเข้ากับบรรยากาศนะฮะพร้อมหนุนไทยสู่ฐานการผลิตเสื้อผ้ากีฬา นะแถวหน้าของโลกนะฮะ
ครับไหนคงได้ดูนะเวลาน้อยสักนิดนึงฮะ
แล้วก็ ครับมีการประชุมเรื่องการพัฒนาการท่องเที่ยวนะครับเพื่อ สร้างความเข้มแข็งนะครับที่ทางสกวนะฮะ
ค่ะ
จัดการ สัมมนานะครับเวทีการพัฒนาการท่องเที่ยวเพื่อสร้าง
ครับ
ความเข้มแข็งให้แก่ชุมชนนะครับก็แถวๆนี้เองนะฮะสุดท้ายก็สสวครับ จัดงานแถลงข่าวการประกวดเรื่องเล่าและหนังสั้นโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อการท่องเที่ยวที่เชื่อมโยงกับวัฒนธรรม
ครับ
ท้องถิ่นนะก็เป็นเรื่องเบาๆนะฮะพัฒนากันไปนะฮะ
นะคะเอาละค่ะเช้านี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามชมนะคะลาคุณผู้ชมไปได้เริ่มต้นสิ่งดีๆด้วยเนสกาแฟพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เนสกาแฟ